อย่าอ่านบทกวีนี้ออกเสียงเด็ดขาดเพราะมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเล่าใครคือโทมิโนะเธอทำบาปอะไรทำไมถึงไม่มีใครได้ยินเสียงเธออีกเลย บทกวีนี้เขียนโดยโยโมโตะอินุฮิโกะดูเหมือนบทกลอนธรรมดา แต่เนื้อหาเต็มไปด้วยความเย็นเยียบกวีต้องคำสาปของโทมิโนะหรือนรกของโทมิโนะเป็นหนึ่งในตำนานเมืองที่เลื่องชื่อของญี่ปุ่น โดยมีเนื้อหาสะท้อนความหดหู่และความกลัวเกี่ยวกับการตกนรก เนื้อเรื่องเล่าถึงโทมิโนะผู้ทำบาปจนต้องตกนรกขุมที่ 7 โดยระหว่างทางได้พบพี่สาวถูกเฆี่ยนตี และร้องเรียกหาน้องสาวอย่างสิ้นหวัง มีข่าวลือว่าหากใครอ่านบทกวีนี้ออกเสียงดัง ๆ ตั้งแต่ต้นจนจบจะเกิดผลร้ายเช่น ป่วยกระทันหัน อยากทำร้ายตัวเอง ประสบอุบัติเหตุหรือสู่ขีด เคยมีข่าวลือว่ามีนักศึกษาหญิงสู่ขีดหลังอ่านบทกวีนี้ ผู้กำกับภาพยนตร์เดนเอ็นนิชิสุในปี 1974 ได้รับแรงบันดาลใจจากบทกวีนี้สู่ขีดด้วยโรคไต แต่ถูกโยงว่าเป็นเพราะคำสาป มีผู้เชี่ยวชาญบอกว่ามันไม่ใช่คำสาปแต่มันคือเสียงจากความเจ็บปวดที่ลึกที่สุดของผู้แต่ง บางคนบอกว่าโทมิโนะฆ่าตัวตุย บางคนว่าเขาได้ฆ่าพ่อแม่ของเขาเอง เธอกำลังชดใช้กรรมของเธอในขุมนรก และไม่มีใครได้ยินเสียงเธออีกเลย ถ้าคุณอ่านบทกวีนี้ในใจมันก็เป็นเพียงแค่บทกวี แต่ถ้าคุณมีความรู้สึกเหมือนโทมิโนะคุณอาจเดินอยู่ในนรกขุมเดียวกันกับเธอ ระวังเสียงกระซิบที่คุณได้ยินในหัวตอนนี้ บางทีมันอาจไม่ใช่เสียงของคุณก็ได้ ฝากกดติดตามตุ๊ดตู่กูรูความสยอง แล้วมาค้นหาปริศนาไปด้วยกัน แต่ระวังนะอาจมีบางอย่างกำลังมองคุณอยู่